ครับสวัสดีครับผู้ที่ฮักในเสียงเพลงมื้อนี้พ่อใหญ่สิมาสอนจับคอร์ดคือเก่า A minor กับคอร์ด C ได้หรือยัง A minor นะครับ สายหนึ่งอ่า นิ้วชี้กดที่สายสองเฟสที่หนึ่ง นิ้วกลาง กดที่สายสี่ เฟสที่สองแล้วก็ สายสาม อ่าอ่าบ่แม่นนิ้วนางกดที่สายสองเฟสเฟสที่สองเพื่อน สาย อ่านะครับถูกแล้วล่ะ กาดีด เบสเบสสายห้า สามสองสามหนึ่งสามสองสามแล้วก็มาคอร์ดสี่ อ่าทบทวนซ้ำนี่นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวไปคอร์ดอื่นเลยคอร์ด D minor D minor นี่ดีดเบสอยู่สายสี่เอ้ยสาย C ถูกแล้วสาย C โน้ต D จับคอร์ดก็คือนิ้วชี้อยู่ที่เฟสที่หนึ่งสายหนึ่งแล้วก็ นิ้วกลางอยู่เฟสที่สอง สายสามนะครับเฟสที่สองแล้วก็ นิ้วนาง อยู่ที่ สายสามเอ่ออ่าเฟสที่สามสายสอง ก็คือดีดคือเก่าเลยครับ อ่านิ้วโป้งดีดสายเบสกดลง D แล้วก็ นิ้วชี้เกี่ยวขึ้นสายสาม นิ้วกลางเกี่ยวขึ้นแล้วก็นิ้วชี้อีก แล้วก็นิ้วนางสายหนึ่ง แล้วก็ นิ้วกลางสายสาม แล้วก็นิ้วนางสายสองก็คือเบสสองเบส เบสสามสองสามหนึ่งสามสองสามแล้วก็มาเปลี่ยนคอร์ดเลยบ่เปลี่ยนก็เล่นซับไปซับมา ก็คือเบสสามสองสามหนึ่งสามสองสาม เบสสามสองสามหนึ่งสามสองสามค่อยๆเล่นเรื่อยๆอย่าให้มันบอด จับอย่าให้มันบอดนะครับ อันนี้เขาเอิ้นคอร์ด D minor คอร์ดนอก ถ้าคอร์ดในก็สิมาจับอยู่เฟสที่ห้าไอ้คอร์ดหนึ่งบ่ง่ายๆคอร์ด E minor นี่จับง่ายๆคอร์ด E minor นี่ใส่นิ้วกลางกับนิ้วนางก็ได้ครับ นิ้วอ่า E minor นี่เราเล่นเบสอยู่สายสายหกนะครับ แล้วก็มาสามสองสาม สามสองสามหนึ่งสามสองสามคือกัน ได้ปะครับ แล้วก็ D minor A อ่า C A minor C A minor C D minor E minor อ่าเอาซ้ำนี้ก่อนนะครับ ลูกหลานก็ค่อยหัดไปเล่นไปเดี๋ยวก็เก่งพ่อใหญ่เล่นได้ประมาณนี้ล่ะ เดี๋ยว เดี๋ยวเราเล่นคอร์ดเก่งแล้วเราค่อยไปฝึกพวกเมโลดี้ที่มันอยู่ใกล้ๆผู้ใดผู้ใดเล่นคอร์ดเก่งแล้วก็ลองสไลด์เบิ่งก็ได้ สไลด์จากจุดนี้สายสอง นี่ก็คือ G ไป A อ่าอ่าเดี๋ยวเดี๋ยว D D D ไป E อ่ามือบ่ควรหลุดจากคอร์ดนะครับ การเล่นสิเล่นอ่าสิเพิ่มเลเวลไปเล่นใน Finger Style คือนิ้วยังอยู่ในฟอร์มนะครับยังอยู่ในฟอร์ม C ฟอร์ม A minor ครับเอาส่ำนี้ก่อนเดี๋ยวสิท้อฝึกง่ายๆไปก่อน finger มันเล่นยากกาเล่นเก้าคอร์ด เก้าคอร์ดใน pattern ที่พ่อใหญ่สอนไปก่อนเด้อครับขอให้มีความสุขกับการเรียนกัน กดเฮ็ดอ่ากดไลค์กดแชร์พ่อใหญ่แม่เด้อกำลังหัดเฮ็ด อ่าช่อง YouTube แล้วก็เฮ็ดอ่าเฟซเพจ Facebook สอนสอนลูกหลานเพื่อสิมีคนเข้ามาเบิ่งการสอนแบบเบื้องต้นแบบง่ายๆนะครับ เพราะว่าอาจารย์บางท่านเพิ่นก็สอนแบบ สอนยาก อ่าเอาเป็นประมาณนี้นะครับ เป็นกำลังใจให้กันนำเด้อกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามให้ด้วยครับสวัสดีครับ